เดี๋ยวเอา กดออกก่อน
เริ่มแล้ว
สวัสดีครับวันนี้ อี พี เอส มาพามาดูเครื่อง Canon เอ็ม เอฟ สามศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ อาการเปิดเครื่อง แล้วมีเสียงดังเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราพามาดูวิธีแก้ไขนะครับ วันนี้ผมก็ยังไม่รู้สาเหตุนะครับว่าเกิดจาก ตัวไหนนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดเทสดูกันนะครับ ขอเสียบปลั๊กก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิด เทสดูอาการนะครับว่าอาการเป็นประมาณไหนนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาเครื่องวอร์มมีเสียงดังเลยนะครับ เดี๋ยวเรา มาทำการรื้อดู ตัวชุดเฟืองก่อนนะครับ ชุดเฟืองที่เป็นเฟืองขับ พวกชุดดึงกระดาษหรือว่าชุดความร้อนนะครับที่อยู่ฝั่งนี้นะครับทำการรื้อเลยนะครับขันน็อตหนึ่งตัวสองตัวนะครับ ใช้ไขควงแบนสกิดนะครับ มันจะมีล็อกของมันนะครับ ถอดฝาข้างออกก่อนนะครับขั้นตอนแรกนะครับ นี่นะครับ ถอดฝาข้างฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่ง นี้นะครับ ทำไมผมถึงถอดฝั่งนี้นะครับก็คือ อยากให้ เห็นได้ชัดเจนนะครับ ว่าฝั่งนี้มันเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ แต่ชุดเฟืองมันจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ เอาทางนี้ดีกว่า มาทางนี้ไปแจ้ง อ้อมมาทางนี้ นี่นะครับชุดเฟืองนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดตลับออกก่อนนะครับ
แล้วของนี่
เพื่อ เพื่อจะหมุนดูนะครับว่าที่เสียงมันดังมันเกิดจากตัวไหนนะครับ ทำการหมุนสายพานตัวนี้นะครับดูนะครับ น่าจะมีปัญหาที่ชุดนี้นะครับเดี๋ยว หรือชุดเฟืองชุดนี้ออกเลยนะครับมีน็อต มีน็อตสี่ตัวนะครับชุดเฟืองชุดนี้นะครับหนึ่งสองสามสี่นะครับ น็อตสี่ตัวนะครับทำการขันน็อตสี่ตัวแล้วก็ถอดชุดเฟืองชุดนี้ออกเลยนะครับ จริงการซ่อมนะมันเขาซ่อมก็คือมันต้องนั่งซ่อมจังซี้มันบ่แม่น บ่แม่นว่าสิไปหันให้กล้องเบิ่งทันที <laughs> มันบ่ได้มันบ่ถนัด ก็เลยถอดชุดนี้วะ จะง่ายกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวจะถอดชุดนี้ออกด้วยนะครับ เพราะจะง่ายกว่านะครับ จะได้เห็นได้ชัดเจนนะครับ ขออนุญาตถอดก่อนนะครับ
เอ้า การให้ค่าส่งคุณจบแล้ว
เอาไปยัง
ไม่รู้
ไม่หรอกเคสเอาไว้ก่อนกัน นี่นะครับชุดเฟืองก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันต้องมีอะไรนะครับที่มันเสียงดังนะครับ ผมขอหาสาเหตุก่อนนะครับ นี่นะ น่าจะมีปัญหาที่ชุดเฟืองชุดนี้นะครับ นะครับ มันติดอยู่นะครับ จริงๆเราถอดเฟืองตัวนี้ออก ถอดโซลินอยด์ออก มันจะหมุนได้ปกตินะครับ แต่นี้มันยังหมุนยากอยู่นะครับ เห็นไหมครับ มันไม่ไปนะครับ เป็นชุดนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวปัญหานะครับ เจอแล้วนะครับทำให้มันติดนะครับ เดี๋ยวนะครับผมเอาออกมาให้ดูนะครับ ติดตัวปัญหานะครับ มันต้องมีปัญหานะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ ไปแล้ว ไปไหนแล้วล่ะ นี่นะครับตัวปัญหานะครับ
ฮะ
เมล็ดมะขาม
ไม่บอกคำ
<laughs> นะครับ เมล็ดมะขามนะครับ เข้าไป เข้าไปติดที่นี่ครับ ชุด เอ่อเนี่ยครับ ชุดเป็นชุดขับชุดฟีดนะครับ อยู่จุดนี้เลยนะครับ
ลูกค้ากินขามหวานอยู่
แต่มันไปดีครับ นี่นะครับ ไปติดอยู่ชุดนี้นะครับ เวลาเนี่ยครับ มันหมุนนะครับ มันไปติดอยู่จุดนี้นะครับ เมล็ดมะขามนะครับ ไปติดอยู่จุดนี้ มันก็เลยทำการหมุนไม่ได้นะครับ เฟืองมันก็เลยเสียงดังนะครับ แต่ตอนนี้หมุนได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ หมุนได้ปกติแล้วตอนนี้นะครับ นะครับ จริงๆมันต้องหมุนได้แบบนี้นะครับ นี่ตอนแรกมันหมุนไม่ได้นะครับ มันมีนะครับ เมล็ดมะขามนะครับ
เม็ดมะขามเม็ดเดียว
ไปติดอยู่จุดนี้นะครับ ก็เลยทำให้หมุนไม่ได้นะครับ โอเคครับ นี่นะครับ ทุกอย่างต้องมีสาเหตุนะครับ จริงๆ จริงๆ ถ้า ถ้าเราไม่รื้อ มันก็ไม่รู้ว่า เออ ชุดเฟืองเราเสียหรือไม่เสียนะครับ พอเรามาดูชุดเฟืองมันก็มันหมุนไม่ได้ เราก็เลยรู้ว่ามันต้องมีอะไรติดสักอย่างนะครับนี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมทำการประกอบ
ก็คือ เคสนี้ไม่ต้องเปลี่ยนชุดเฟืองนะคะ
คืนนะครับ ส่วนมากอาการแบบนี้มันเจอบ่อยครับแบบนี้ ทำการประกอบเนี่ยครับ จริงๆมันจะหมุนได้ไหมครับ ถ้าหมุนเฟืองมันจะหมุนได้แบบนี้เลย นี่ หมุนทางไหนก็ได้ เพราะว่าเราถอดโซลินอยด์ออกแล้วนะครับ เราจะหมุนซ้ายหมุนขวาก็ได้ เพราะว่าตัวล็อกชุดเฟืองเราได้ถอดออกแล้วนะครับ แต่ถ้ามันหมุนไม่ได้มันต้องมีอะไรสักอย่างครับ เกี่ยวกับชุดฟีดชุดขับชุดดึงกระดาษนะครับ ก็ตามที่เจอเมื่อกี้นะครับ
เม็ดมะขาม
นำไปบ้างไม่ใส่ จะได้แต่เพจหลุดวะ จริงๆเพจนี่ต้องออกมา มาแบบนี้มาไทยเนี่ยเพราะว่ามันจะมี ลูกค้าหลายกว่าไง
เออ เราคือบอกมาแต่แรก
มือใหม่ ไม่มันหิวเขาแล้วเดี๋ยว
ไม่เป่งหิว ก็เราให้บ่ใส่มาม่าแบบนี้เลย
กระบอกใส่แล้วกินเลย ขออนุญาตประกอบคืนก่อนนะครับ ถ้าใครคิดว่าจะประกอบไม่ได้อย่าให้มันพังแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เราหมุน สายพานได้ปกติแล้วนะครับ เห็นไหมครับ นี่มันต้องแบบนี้นะครับ ปกตินะครับ เมื่อกี้มันหมุนไม่ได้นะครับ เพราะมันติดเม็ดมะขามนะครับ โอเคครับผมก็ทำการขันน็อตเลยนะครับ จริงๆถ้าเราไปผิดจุดมันก็ ยากอยู่นะครับอาการนี้ ชั่วโมงละ
เป๊ะ
เที่ยง นี้มันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมลองเปิดเทสให้ดูนะครับ เดี๋ยวถ้ารอประกอบเสร็จเดี๋ยว เอ่อ พอดี มันเที่ยงพอดีนะครับ เดี๋ยวทำการเปิดเทสให้ดูก่อนเลยนะครับ เราไม่ต้องใส่สแกนก็ได้นะครับ เราฟังฟังเสียงมันวอร์ม แค่นั้นนะครับ เห็นไหมครับ วอร์มได้ปกติแล้วนะครับ จากตอนแรกที่เราเปิดเครื่องดังแรงมากนะครับ โอเคครับมันก็จะฟ้องสแกนเนอร์นะครับ โอเคครับผม ถ้าใครเจออาการนี้ก็ ลองไปเช็คดูนะครับ ขั้นตอนแรกถ้าเรามองจากข้างในเครื่องมันยังไม่มีอะไรไม่เห็นอะไรเราก็ลองรื้อ ชุดเฟืองชุดนี้นะครับ ลองรื้อชุดเฟืองดู แล้วก็ทำตามที่ผมทำครับเช็คไปทีละทีละขั้นตอนนะครับ มันก็จะเห็นสาเหตุว่า เกิดจากอะไรนะครับปัญหานะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับถ้าใครสนใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับ ทางช่องทาง TikTok นะครับผม
ฝากสินค้าด้วย
แล้วก็ส่วนอะไรนะครับอะไรต่างๆนะครับทางร้านมีนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจอะไรตัวไหนก็สามารถสอบถามทักเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ epsithailand ก็ ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับผม